เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงจักเทื่อ เขาบอกว่ามึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะดอกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจักเทื่อ ปานใดดอกมึงจังสิเข้าใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ท้องทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้ว ช่วยกันมา เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหาเขารู้ตนซาดหน้ามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรักที่ว่าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไม่มีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่หักมึงแล้วหูบ่ มึงสิโทรไปง้ออีหยังให้มันยากทำใจให้สบายว่าต้องปากหูอยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเหตุใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ หอมทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วมาคุกคีเขากำลังสิทิมมึงไป ร้องได้เบิดเลยป่ะ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรักสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไม่มีผู้ไปมันเรื่องธรรมชาติ เอาบ่ได้หักมึงแล้วก็เข้าใจนะแม่ มึงคือเมายากแท้บางหัวใจเอ้ย บางคู่เกีย ร้องได้ไหมร้องได้ไหม ช่วยกันช่วยกันช่วยกันมา ไปเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ขอเศร้าหักแต่ดนแล้ว เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหาเขารู้โตนสาดหน้ามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือก็สิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรักสิเว่าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิ้งหรือเลิกกันแล้วไม่มีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ บักคุกีครับเต็มใจที่จะมามอบให้กับพี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกคนนะ อาจจะเป็นเพลงที่อกหักแต่ว่าเต็มใจที่จะร้องให้ฟังนะครับผม เมื่อกี้ผลงานเพลงบักคุขี่มันบ่ แล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นผลงานเพลงของปายซึ่งมันโดดกันมากเลยเนาะ เขาบ่ได้บอก
โสด
โสดฉันโสด
ฉันโสดนะตอนนี้
ตอนนี้
ทำไม
มันโดดกันมากเลยแต่ว่า
มันขยับจังหวะขึ้นมาไง
แนวทำไมเอ้าไม่เข้าใจเลยนะ แนวเพลงมันคนละอย่างกันเลยนะแต่ว่าทำไมเราอยู่ด้วยกันได้วะ
ต้องถามป๋าเติ้งเป็นคนเรียงสคริปต์หรือเปล่า
ฮะ
เนี่ยป๋าเติ้งเป็นคนเรียง
มันบ่มีหยังพอดีกันง่ายๆดอกก็ค่อยๆซุบใส่ละ
ฮะ
<laughs>
โอ้ย
บางคนอาจจะแปลไม่ออกที่ป๋าเติ้งพูดป๋าเติ้งพูดว่า มันไม่มีอะไรที่พอดีกันง่ายๆหรอกค่อยๆยัดใส่เอา
ป๋าย้ายทีมแล้วเหรอครับ
ยังครับผม
ยัดเพลงยัดเพลง
อ๋อ ย้ายเพลง
ยัดเพลงคุณคิดว่ายัดอะไรอ่ะ
ไม่ผมถามว่าป๋าย้ายทีมแล้วเหรอครับ
ทีมอะไร
ฮะ
อ๋อผมอยู่ทีม คุณจันนภาครับผม
เฮ้ย <laughs>
โอ้นี่คุณตั้งการ์ดใส่ป๋าเลยเหรอ
เอาทีมเฮ้ย
เฮ้ย
ใครมีใครบ้าง
ทั้ง วงเลยนก
เอา
เอ้าก็ตั้งการ์ด
<laughs> ไม่เยอะเกิน
เอ้ยอยู่นี่
เจ็ดคนเพอๆพี่ป๊อปพี่เข้มก็ด้วย
ไม่อยู่แล้วตอนนี้ไม่อยู่แล้ว โอเคผลงานเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าเป็นผล
อ่ะ โสดนะครับผม ช่วยกันร้องช่วยกันร้องนะครับผม
ชาวสุพรรณมีใครโสดหรือเปล่าเอ่ยมา
เย้ พาเขาโบกไม้โบกมือดิ
บาสกระโดด
บริหารมือบริหารมือ
กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
บ้า บ้าบ้าเฮ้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 
ยังเหมือนเดิมๆกับทุกๆวันที่ผ่านมายังใช้เวลาอยู่กับตัวเองฉันยังไม่มีใคร
ใคร
นานนานนาน ที่เห็นฉันคุยก็เป็นแค่เพื่อนกันก็เท่านั้น ไม่ได้มากมายไม่ได้คิดไปไกล อยากมีใครสักคนดูแลหัวใจฉัน คนคนนั้นคือเธอจะได้ไหมอยากให้เธอนั้นมองที่ตรงหัวใจฉัน ยังมีที่ว่างให้เธออยู่นะช่วยกันมา
คุณลองร้องตอนนี้แล้วมองหน้าผมดิ
โสดฉันโสดนะตอนนี้ ยังไม่มีใครเดินควงแขน โสดฉันยังไม่มีแฟน เธออยากจะลองคบดูไหม
ว่าไงเฮ้
ฉันโสดนะตอนนี้ เธอจะมีใจให้บ้างหรือเปล่า เธอรักไม่ใช่แค่ชั่วคราว ตลอดชีวิตเลยได้ไหม
โสดฉันโสดนะตอนนี้
โสดนะ ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงของบายบายแล้วกันครับเชื่อ
ยกย้ายใส่เอวเบาๆกับนุ๊กธนดลนะ
อยากมีใครสักคนดูแลหัวใจฉัน คนคนนั้นคือเธอจะได้ไหมอยากให้เธอนั้นมองที่ตรงหัวใจฉัน ยังมีที่ว่างให้เธออยู่นะช่วยกันมา
ร้องกันทุกคนมา
โสด โสดฉันยังไม่มีแฟน เธออยากจะลองคบดูไหม โสดฉันโสดนะตอนนี้ เธอจะมีใจให้บ้างห รือเปล่า เธอรักไม่ใช่แค่ชั่วคราว ตลอดชีวิตเลยได้ไหม อย่าบอกว่ารักใคร นอกจาก ใคร
โอ้ โอ้ เดี๋ยว
เป็นอะไร
ไม่ยินเสียงดนตรี
มอนิเตอร์พี่ ฮัลโหลฮัลโหล
จริงๆร้องไปร้องถ้าพี่ๆร้องดังขนาดนี้ผมกับปายร้องไปร้องมาฉันนั่งร้องอย่างเงี้ยนะ โสดฉันจึง
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะวันนี้เราไม่มีเอีย
ไม่นี่เอีย
เอ้า มันไม่ใช่เอียภาษาอังกฤษ เนี่ยใส่หูนี่แหมไม่มีที่ใส่หูเพราะวันนี้
อ๋อ ก็บอกอ่ะ
เราทั้งสองคนทั้งวงด้วยตั้งใจที่จะมาฟังเสียงพี่ๆ FC ทุกคน
อ๋อ
พวกเราก็เลยนัดกันว่าเอ้ยปายเราไม่ต้องใส่ดีกว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ยินเสียงพี่เขา
อ๋อเราก็เลยไม่ได้ใส่เอียร์มาเลยทีนี้
อ่ะลองบอกรักปายสิ นะถ้าเราใส่เอียเราไม่ได้ยินนะเราเห็นไหมถอดมาเพื่อที่จะได้ยินทุกเม็ดทุกคำของพี่ๆทุกคน
เสร็จแน่ทีนี้ นับตั้งแต่วันนี้ไปต้นไปไม่ได้ใส่เอียร์อีกเลย
จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้เซ็ตระบบไม่ทัน <laughs> หยังยกโปหยังยกโปหยังฮะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เยี่ยมเยี่ยมมุกนี่ได้มุกนี่ได้
จับมือหน่อยปะล่ะ
อ่ะ ดีมาก
ไหนคนเมาแล้วขอมือหน่อยแล้ว
ไม่
ไม่ค่อยได้กินปะล่ะ
ขอผิดใครยังไม่เมา
ใครยังไม่เมาขอเสียงหน่อยแล้ว ในเวลาต่อจากนี้นุกธนดลและป๊ายปายโรและพี่ๆวง ฮีทอยแบนด์จะนำพาพี่น้อง เข้าสู่ ศิลปินเท้าไฟ อยากให้ทุกคนโยกย้ายไปกับนุกและปายนะครับผมพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไป โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โยกย้ายใส่เอาไปเฮ้ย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  เสือมาที่ว่าแรงว่าอะไรก็ได้เกิดใจ ของเธอ เจ้าหลอกผู้บ่าวหน้าลาวหน้าเสือให้หลงกลของเธอ หลายคน คำว่ารักคงว่าเป็นคำตัวแต่ไอ้ก็ยังตัว ดู แต่เมื่อนี้เมื่อที่อายรู้ผลเลยอยากประกาศให้คนเขาหูว่าเจ้าเป็นจะได้ สวยกับเพียงพายดอกแต่ข้างในแสนหนาวให้มาเอาของเก่าไม่อยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปแบกข้างใจเธอเลี้ยงสวยแค่เพียงพายดอกแต่ข้างในแสนหนาวให้มาเอาของเก่าไม่อยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้ว หลายใจเชิญตัวต่อไปแบกข้างใจเธอเลี้ยงผู้หญิงขอ หา สุดยอดครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกย้ายใส่เอาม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 า ไปมาก็พี่มาโดนแล้ว พวกกับเขายังมีหนาแจกเบอร์เงินหัวใจของเธอเฮ็ดได้ใจ ผู้บอกกับเมียงนี้เที่ยวกับผู้ชายว่าท่านโดนออนไลน์ให้เขา เรื่องผู้ใส่คิดแค่เป็นของเล่นนิสัยเจ้าสร้างเป บอกแค่ไป ผู้บ่าวโบเจ้าก็หูอยู่แก่ใจเจ้ายังแย่งเขาได้บ่อายพูดแท้ใจ สวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนหนาวให้มาเอาของเก่าไม่อยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปแบกข้างในเธอเลี้ยงสวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนหนาวให้มาเอาของเก่าไม่อยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปแบกข้างใจเธอเลี้ยงผู้หญิงของหา ผู้หญิงของหาผู้หญิงของหา สวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเงาให้มาเอาของเขาไว้อยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วเขาผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปแบกข้างใจเธอเลี้ยงสวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเงาให้มาเอาของเขาไว้อยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลาย ใจเชิญตัวต่อไปแบกข้างใจเธอเลี้ยงผู้หญิงขอมาพี่น้องเฮ้ ผลงานเพลงต่อไปนี้ครับมอบให้สำหรับคนที่อยู่ข้างหน้านี้นะ เริ่มจากนี้จัดการให้มันเรียบร้อยนะ สืบพันธุ์พี่น้องสืบพันธุ์ เขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้หาเขาแค่มาหลอกปัญญาคืนเดียวเท่านั้น สืบพันธุ์แล้วก็จากไป เอาไปพี่น้อง เขาบอกว่าเขาหาเขาหักบักหลายก็ไผ่เขาก็เปหัวใจให้เขาจนบ่มีหอดเดียวย้อนแต่จบตาแล้วก็ได้แต่คิดว่าที่ตัวให้เขาไข่นาทุนน้อยจนเขาดองปอเขียวไปได้ไหม ไปย้อนมาเสือโคตรยายควายแกยังบ่ปากฉันมาจนขี้คานแล้วหรือ เชื่อเขาบ่เห็นใจ เจ้ามันคนใจร้ายโอ้บ่ โอ้ ว่าไงว่าไงมาเขาจะมาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้หาเขาอีหลีหลอกเขาแค่มาหลอกปัดแกคือเดียวเท่านั้น สืบพันธุ์แล้วก็จากไปเขาบ่หักกะสร้างเขาสิเป็นไล่ตา กะสร้างหาขัวเบิดว่า ว่า ว่า แนะนำให้เลิกจากนี้แล้วเสียพันกันให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ย้อนว่าเสือโคตรง่ายควายก็ยังบ่ปาก ฉันมาจนขี้คานแล้วเด้อ เชื่อก็บ่เห็นใจ เจ้ามันคนใจร้ายโอ้บ่ โอ้ ว่าไงว่าไง เขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้หาเขาอีหลีล้อเขาแค่มาหลอกปัดแค่คืนเดียวเท่านั้น สืบพันธุ์แล้วก็จากไปเขาบ่หักกะสร้างเขาสิเป็นไล่ตา กระซังดึงรอบมา เขาจะมาซื้อพันในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้หาเขาอีหลีล้อเขาแค่มาล้อฟันแกขึ้นเดียวตอนนั้น สืบพันแล้วก็จากไปเขาบ่หักกะสร้างเขาสิเป็นไล่ตา กะสร้างหาขัวเบิง ว่า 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 โดดไปโดดไป โดดไป ผลงานเพลงนี้โยกย้ายสายเอวไปในตัวได้นะ ยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมาวัยรุ่น เย้
สองมือคนสวยขึ้นมาหน่อยแล้ว ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอ
เธอ
ยังรอเธออยู่เสมอ
อยู่เสมอ
วันเวลาล่วงเลยยังละเมอเธอถึงเธอไม่เคย
เอ็กซ์จ้า
นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจางช่วยกันมา
ว่าไง ว่าไงว่าไง
one two three
เฮ้
ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นอย่างที่ว่า
เป็นอย่างที่ว่า
แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความรัก แม้วันนี้ความหักเขาพังอยากให้รู้ฉันยัง
กีตาร์กีตาร์
โอ้กีตาร์โซโล่ รู้ฉันรู้ฉันดีไม่พอเธอนั้นจำต้อง ถ้าวันไหนที่เธอลำบากอยากให้เธอกลับมา
ว่าไงว่า
นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจาง
ช้า
one two three go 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 ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส
ที่เคยสดใส
รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นอย่างที่ว่า
เป็นอย่างที่ว่า
แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความรัก แม้วันนี้ความหักเขาพังอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจาง one two three four ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นอย่างที่ว่า
เป็นอย่างที่ว่า
แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันอยากไม่มีความรัก แม้วันนี้ความรักเขาฟังอยากให้รู้ฉันยัง
ผลงานเพลงสไตล์น่ารักน่ารักเดี๋ยวผมจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะผมเป็นมอเตอร์ไซค์นะ อันนี้มอเตอร์ไซค์ นั่นนั่นนั่น
ปัดโต ตายรถแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงไอ้ก็เฝ้าเอิญถาม พอไปถึงไอ้ก็เฝ้าเอิญถามอีน้องคนงามกินข้าวแรงแล้วนะ
ยังค่ะ
น้องได้ยินก็ปิดประตูดังปัง ไอ้เลยเฝ้าจูงรถถีบออกมา ไอ้คนจนบ่มีวาสนา ไอ้คนจนบ่มีวาสนาไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้แต่ใด กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า125กายหน้าไอ้ไป น้องได้ยินก็เฝ้าลูกตาไฟ น้องได้ยินก็เฝ้าลูกตาไฟแล้วเอิ้นออกไป
ไอ้มอเตอร์ไซค์ไปใส่มาจ้า
ไอ้ได้ยินก็กึดใจแต่ว่า จะขายนาซื้อคาวาสักคัน พอไปถึงไอ้จะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงไอ้จะเบิ้ลน้ำมันเกิดน้องแกงควันตายช่างมันสาวมอเตอร์ไซค์ คำเดียวก็มีรถยามาหา125กายหน้าอายไป น้องได้ยินก็เฝ้าลูกตาไฟ น้องได้ยินก็เฝ้าลูกตาไฟ แล้วเอิ้นออกไป
ไอ้มอเตอร์ไซค์ไปใส่มาจ้า
ไอได้ยินมากึกใจแต่ว่า จะขายนาซื้อกาวาสักคัน พอไปถึงไอจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงไอจะเบิ้ลน้ำมัน น้องแกงควันตายช่างมันสาวมอเตอร์ไซค์ เต็มมอเตอร์ไซค์เหรอ
เมื่อกี้เป็นเพลงรถมอเตอร์ไซค์
สาวมอเตอร์ไซค์
แล้วอะไรไอ้อะไรตายช่างมันอะไรเนี่ย
เอา
โอ้โหขี่มานำกันแชงกันเสยเนาะ
ก็หมายถึงเหมือนคุณไปเห็นมอเตอร์ไซค์คันใหม่ไง
อ่ะ
ไอ้ได้ยินก็กึดใจแต่ว่า
เฮ้ย
ผมจะขายนาซื้อ
เฮ้ย
อะไร
ไม่รู้จริง
ผมลืมไปแล้วไม่ได้ใส่เอียร์
ไม่ ก็วันนี้นะครับมาถึงครึ่งทางแล้วกับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตว่ามินิคอนเสิร์ตมาซาน
เอ้ยต้องบอจังสีละถึงแล้ว
ไม่เด้อมินิคอนเสิร์ตมาซาน
โอ้ย
คอนเสิร์ตเต็มวงแล้ววันนี้ ยังมีอีกหนึ่งคนครับ
ได้
โอ้